ปัญหาชีวิต เพราะว่าทุกคนเนี่ยกลัวมากไอ้กลัวทุกขเวทนาเนี่ย ไม่อยากจะให้มันเจ็บไม่อยากจะให้มันปวดแม้จะมาปฏิบัติธรรมนี้ เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง นั่งไม่ค่อยได้นาน ปวดขา ถามว่าอยู่ที่บ้านปวดไหมปวดอ้าวแล้วกัน ถ้าอยู่ที่บ้านปวดอยู่ที่วัดปวดก็ไปปวดอยู่ที่วัดไม่ดีหรือได้ปฏิบัติธรรมได้ฟังธรรมได้ทำวัดสวดมนต์เพิ่มบุญเพิ่มกุศล มันไม่ค่อยจะสะดวก เห็นไหม เวลาป่วยมาทำยังไงทีนี้ใครจะช่วยเหลือล่ะ เวลาทุกขเวทนาเกิดขึ้นเพราะความเจ็บความป่วยนะใครจะช่วยเรา อันนี้ฝึกไว้นะ คนเราเกิดมาคนเดียวนะเวลาป่วยป่วยคนเดียวนะเจ็บเจ็บคนเดียวนะ ช่วยกันไม่ได้นะตรงนี้นะ ตายก็ไปคนเดียวอีกตายคนเดียวอีกไม่มีใครไปกับเรานะจะบอกให้ อย่าไปคิดหวังพึ่งคนอื่นมากเกินกว่าทำ พึ่งคนอื่นมีแต่เสียใจตลอดตาย <laughs> เนาะแมนตัว อยากเพิ่งลูกพวกนี้ล่ะลูกก็บ่อยู่นำ ผิดหวังแล้ว <laughs> อ้าวอยากจะพึ่งสามีสามีก็ไม่ค่อยอยู่บางทีก็ไปนอกใจเสีย บางทีก็ตายก่อนเรา แล้วจะพึ่งใคร เห็นไหม จะพึ่งหลานหลานมันโตแล้วก็ไปตามเรื่องของหลานจะพึ่งใคร พระพุทธเจ้าตรัสว่าที่พึ่งอย่างอื่นนั้นมีอยู่จริงแต่พึ่งไม่ได้แน่นอน ไม่มั่นคงถาวร ทุกอย่างนะนะ พึ่งร่างกาย ในสุดท้ายก็นอนติดเสื่อ พึ่งได้เหรอ พึ่งลมหายใจสุดท้ายก็พึ่งไม่ได้ เพราะมันไม่มีแรงที่จะสูดลมเข้าลมออก จะพึ่งฟันมันก็ไม่ได้ทน จะพึ่งมือสุดท้ายยกมือขึ้นกินก็ไม่ได้ จะพึ่งเท้าแต่ก่อนมันวิ่งไปนู่นไปนี่ได้เดินไปนู่นไปนี่ได้เตะคนก็ได้ แต่พอสุดท้าย น่าสงสารไหม ห้อยอยู่ เหยียดแล้วยังคู่ไม่ได้เอากูคู่แน่ ยกขากายหมอนเนี่ยกูแน่กูเมื่อย เห็นไหม ใครช่วยเราได้ พุทธเจ้าจึงตรัสว่าจงมีธรรมเป็นที่พึ่งเถิดอย่ามีสิ่งอื่นเป็นที่พึ่งเลย จริงอยู่เราอยู่ด้วยกันพึ่งพาอาศัยกันแต่อย่าไปคิดว่าจะพึ่งได้ทุกอย่าง ไม่ได้หรอก พึ่งสามีสามีก็แก่เจ็บป่วยตายมันจะพึ่งกันได้ พึ่งภรรยาภรรยาก็แก่เจ็บป่วยตาย พึ่งลูกพึ่งหลานเขาก็เป็นเหมือนเราเราก็เป็นเหมือนเขา สุดท้ายก็ต่างคนต่างแก่ต่างคนต่างเจ็บป่วยต่างคนต่าง ตาย <laughs> ตาลุตนศาสตร์ <laughs> เห็นบ่ เพราะฉะนั้นฝึกไว้ให้มันเข้มแข็งจิตให้มีธรรมเป็นที่พึ่งเถอะ นะ ถ้าป่วย จริงๆนะไม่มีใครช่วยจริงๆหมอก็ช่วยเราไม่ได้เพราะหมอก็เจ็บป่วยอยู่หมอก็จะตายอยู่ มันช่วยได้แต่บางครั้งบางคราว นะอย่างมากคุณหมอก็ช่วยได้ทางร่างกายบางครั้ง แต่บางครั้งคุณหมอก็บอกว่ากลับไปบ้านเถอะไปรอตายที่บ้านเถอะความหมายนะนะ หมดปัญญาหมอ ส่วนเรื่องจิตยิ่งไม่มีใครช่วยกันได้เลย เห็นไหม เราไปเยี่ยมคนป่วยมันจะได้ ข้อคิด โอ้ย โอ้ย โอ้ยอยู่จังสิ ลูกก็ใจสลุดที่ขาด พ่อแม่บกกรรมฐาน แต่มีชีวิตอยู่แข็งแรงอยู่ไปปฏิบัติในอีแม่โอ้ยจักที่ไปอีหยังวัด ไปก็ปวดแข้งปวดขาหัว พ่อพ่อไปปฏิบัตินะเพิ่นเนี่ยโอ้ยไปซะมึง กูไปบ่ได้ดอก เวลาป่วยมาแล้วใครช่วยเราล่ะ ซอยกูแน่ กูเมื่อย <laughs> ลูกนั่งอยู่ข้างข้างก็สิมีหยังค่อยซอยเจ้าบ่ได้ <laughs> เนาะคือกันกับ <laughs> อันไปเยี่ยมนี่ล่ะอยู่บ้านบ่อเฮานี่ล่ะไปเยี่ยมก็ดี พ่อใหญ่เราเป็นโรคมะเร็งก็บอกมันฟังนั่น อันผู้ลูกสาวก็เพียรเพียรเพียรพอ ไปเห็นแล้วก็โอ้ยน่าอนุโมทนาสาธุแต่ว่าเวลาพอเจ็บยามใดโอ้ย มันลุกบ่ขึ้นแล้วนะ โอ้ยเหยียดขาออก โอ้ยเธอไม่ก็คู่ขาเขาโอ้ยคู่เขาอันนี้แหงเบิง โอ้ยได้ขอทำพิเศษไว้วะ เบิงก่อนดอกไว้วะ <laughs> ยืนเบิงคักๆอีหลีนี่แหละจังนั้นก็โอ้ยคู่ขาซ้าย แล้วก็ โอ้ยเหยียดขาขวารถคู่กันสลับไปสลับมา ลูกก็เลยว่าโอ้ยอดเอาอีพอคันคอยเอาออกให้เจ้าได้คอยเสียวออกพันว่าลูกว่า แต่คอยเอาออกให้เจ้าบ่ได้อีพอ พันว่า บอกไปมาแล้วจะว่าโอ้ยมันกรรมไผกรรมมันนี่แหละอีพอเอ้ยพันว่า โอ้ยแนวนี้เป็นตาถิ่มมันหนีอีดีได้ ไปหาภาวนา เนาะ บัดสุดท้ายแล้วว่ากรรมไผกรรมมันแต่กี้เลยอย่าไปอีพอพันว่า ลูกบางคนก็เวียนแต่ใส่พ่อกับแม่ คันใส่บ่ได้แล้วเจ้าเขาวัดซะเจ้าพันว่าโอ้ย มันเป็นตะเบิงอีดีนะโลกเข้าก็ดี เพราะฉะนั้นเด้อครูบาอาจารย์ญาติโยมทั้งหลายศึกษาให้มันเกิดความรู้ความเข้าใจ ถ้ามันเจ็บปวดมาเวลาปฏิบัตินี่กำหนดเถอะ กำหนดจนจิตมันสบาย แยก รูปแยกนามออกจากกันให้มันชัดเจน เห็นไหม เวทนาเป็นนามเจตสิกผู้รู้เป็นนามจิต เห็นไหม เวทนาไม่ใช่จิตจิตไม่ใช่เวทนา นะเจ็บที่ขาขาเป็นกาย เจ็บที่ท้องท้องก็เป็นกาย เห็นไหม อันนี้จึงขอฝากไว้ถ้าผู้ใดเข้าใจอย่างนี้แล้วเรียกว่า มีเครื่องหมายบอกให้ทราบ เห็นไหม อารมณ์ใดๆเกิดขึ้นมารู้ปฏิบัติ อย่างมันคิดนี่ที่พูดให้ฟังเนี่ยบาปเกิดขึ้นมาก็รู้วิธีปฏิบัติ เจ็บปวดขึ้นมาก็รู้วิธีปฏิบัติอย่างนี้ ถ้าเราเข้าใจแล้วอย่างนี้ไม่ส่งอารมณ์ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่ายังเคลือบแคลงสงสัยยังไม่รู้เส้นทางปฏิบัติจะได้บรรลุสมาธิอย่างไรมรรคผลปฏิบัติอย่างไร ให้เข้าส่งอารมณ์กับภิกษุผู้เป็นมโนภาวนีพุทธเจ้าพระองค์สอนไว้อย่างนั้น เพราะการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นมีจุดสูงสุดคือความพ้นทุกข์ เห็นไหม ไม่ได้เป็นไปเพื่ออย่างอื่นเลยเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์อย่างเดียว นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ ได้ปรารภมาถึง สมัยสูตร คือสมัยเข้าสอบถามอารมณ์กับมโนภาวนียภิกขุ ใช้เวลาสามวันพอดี <laughs> ไม่เคยพูดนานถึงขนาดนี้นะนะแต่อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์ได้เข้าอกเข้าใจ มันจะเป็นการแก้ไขปัญหาชีวิตที่ถูกต้องอยากจะให้เข้าใจจริงๆตรงนี้นะนะเราจะได้เผยแผ่บวรพุทธศาสนาเข้าถึงจิตใจของชาวโลกอีกต่อไป คนที่เป็นทุกข์เพราะเรื่องทุกขเวทนานี้ ยังล้นโลกอยู่ นะยังล้นโลกอยู่นะนะ ถ้าเราเข้าใจแล้วเราจะได้เผยแผ่บวรพุทธศาสนาคนจะได้รู้คุณค่า ของพระศาสนา จะได้เห็นประโยชน์จะได้ประโยชน์จากการที่นับถือพุทธศาสนาอย่างแท้จริง นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ได้ปรารภมา ก็จบลงพอดีส่วนรายละเอียดต่างๆที่ ไม่ได้นำมาชี้แจงก็ขอฝากถวายครูบาอาจารย์ นำไปปฏิบัติมันจะเข้าใจเอง ข้อสำคัญว่ากำหนดให้เป็นสำเนียกให้เป็น ไม่ต้องไปวุ่นวายกับอะไรทั้งสิ้น ฝากสุดท้ายจริงๆเรื่องของทุกขเวทนานี้ เหมือนกับเราดูหนังดูละคร ตัวละครเขาออกมาเล่นเรา